บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอ่าวันนี้ครูเอ็มจะมาสั่งงานชิ้นที่สองลูกนะของพี่ม .สี่ ลูกหน้าตาของงานชิ้นที่สองหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครูให้เราเอาสีที่มีสิบสองสีที่อยู่ในวงจรสีเนี่ยมาไล่เป็นน้ำหนักออกมาเป็นน้ำหนักต่างๆลูกนะอ่าสีสิบสองสีมันก็หมายถึงว่า สีที่มันอยู่ตรงนี้ นี่ที่เป็นสิบสองสีตรงนี้ในวงกลมด้านในนี้ที่ให้ทำวงจรสีในงานชิ้นแรกนั้น สิบสองสีเนี่ยเอามาไล่เป็นน้ำน้ำหนักขาวดำนะครับ ฝั่งซ้ายผสมสีขาวฝั่งขวาผสมสีดำนะครับสิบสองสียังไงก็เนี่ยลูกนับไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับมาจบที่นี้สิบสองบอดีนะครับ หน้าตาของงานก็เป็นลักษณะนี้ลูก หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะทำแบบนี้ก็ได้นะครับครูมีอยู่สามแบบนะเดี๋ยวครูจะ อธิบายว่าทำยังไงแล้วก็อัดวิดีโอนี้เอาไว้ให้เราทำดูให้เราดูเป็นตัวอย่างลูกนะ ทีนี้ ทีนี้ เวลาลูกดู หาช่องเราเนี่ยนะครับลูกวัดจากความความสูงของมันจากตรงนี้ถึงตรงนี้ได้เท่าไหร่หารด้วยสิบสองลูกมันจะออกมาเป็นค่าเฉลี่ยของแต่ละช่อง สิบสองช่องนะครับ ความกว้าง ความกว้างของมันจากตรงนี้ ถึงตรงนี้ วัดได้เท่าไหร่ก็เอามาหารด้วยเก้านะครับแล้วมันออกมาเป็นเก้าช่องลูกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ในช่องที่ห้าก็เอาสีที่มันอยู่ในวงจรสีเนี่ยมาระบายในช่องที่ห้าลูกตรงกลางนี่นะเอาดูเป็นตัวอย่าง สีแรกกูเริ่มตั้งแต่สีน้ำเงิน นี่คือสีน้ำเงินแท้ที่อยู่ในในในอ่าที่อยู่ในแม่สีของเราลูก สีน้ำเงินก็ระบายระบายลงไปก่อนในช่องที่ห้าลูก ฝั่งหนึ่งผสมขาวฝั่งหนึ่งผสมดำนะ ไอ้ฝั่งที่ผสมขาวนี่แหละเนื่องจากว่าตอนนี้ครูเอ็มใช้สีน้ำอยู่ครูก็ เอาน้ำมาเจือจางนะครับเพราะว่าสีน้ำเขาไม่ใช้สีขาวผสมลูก สังเกตว่าจะมันอ่อนอ่อนไปเรื่อยๆด้านซ้ายผสมสีขาวลูกนะ ด้านขวาก็ผสมสีดำ ให้มันอ่อนไปเรื่อยๆเส้นนั้นค่อยมาตัดเอาทีหลังลูก ประมาณนี้ต่อไปลูก ฝั่งขวาเขียนบอกว่าเอาสีดำมามาผสม เราก็ค่อยเพิ่มสีดำไปเรื่อยๆมันก็เข้มขึ้นไปเรื่อยๆ โอเคประมาณนี้อันนี้ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างลูกนะ ต่อไปลูกสีแดง สีแดงลูกก็นับหนึ่งสองสามสี่ห้ามาระบายในช่องที่ห้าเพราะว่าเดี๋ยวสีแดงสีแดงผสมกับสีน้ำเงินมันจะได้เป็นสีม่วงตรงนี้ อันนี้สีแดงลูกผสมตรงนี้ครูทำให้ดูแค่แค่ตรงนี้ลูกนะเพราะว่าวิดีโอมันอัดไม่ได้มันอัดยาวๆไม่ได้เดี๋ยวมันดีดครับ ด้านซ้ายผสมสีขาวมันก็ออกมาเป็นแดงชมพู
ข้าวช่วยก่อนว่าหดเสียก่อน ให้กินข้าวช่วยก่อน มันน่าจะไปกินโน่นนี่ดีครับ มันดูถึงมา
ฝั่งขวาผสมสีดำ
มันดูถึงมา
เราก็ค่อยเพิ่มดำไปทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวมันจะเข้มขึ้นไปเรื่อยๆ
ไป
โอเคต่อไปลูก สีแดงผสมกับสีน้ำเงินเป็นสีม่วง สีม่วงนี้เนาะ
ไม่กินยาข้าวเลย เดี๋ยวเราทำก่อนนะคะ ไม่ได้น้ำตาล
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة حي على الفلاح، قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
ตอนที่เราผสมสีม่วงผสมไว้เยอะๆ มันจะได้เอามาใช้ต่อ ต่อไปสีแดงนี้ผสมม่วงนี้จะได้เป็นม่วงแดง นี่ม่วงแดงลูก โอเค ซ้ายมือก็ ผสมสีขาว ขวามือผสมสีดำ
กุ้ง ม่วง
โอเค ต่อไปดูเอาม่วงนี้ไปผสมน้ำเงินจะได้เป็นน้ำเงินม่วง
อะไรไม่กินแล้วก็ต้อง
โอเคนี่น้ำเงินม่วง
อืมก็มันค่ะ นั่งฮะ อืม อืม
เราก็เพิ่มดำๆเข้าไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าลูกผสมถูกมันสีมันจะกลมกลืนกันหมดเลยมันไม่มีสีอันไหนที่มันจะโดดกระโดดออกมา
อืม
ลูกก็เพิ่ม เพิ่มดำขึ้นไปเรื่อยๆโอเคนะประมาณนี้
อืม คง
นี่ นี่ ถ้าลูกผสมถูกมันจะกลมกลืนกันทั้งหมดเลยนะครับ โอเคประมาณสิบห้านาทีเกินสิบห้านาทีเดี๋ยวครูอัดวิดีโอไม่ได้สิบห้านาทีเดี๋ยวครูต้องตัดไปก่อนต่อไปลูก เหลือง นับจากช่อง ช่องที่ช่องที่มีสีแดงให้ได้ห้าช่องหนึ่งสองสามสี่ห้า ช่องที่ห้าเป็นสีเหลืองเพราะว่าเดี๋ยวสีแดงไปผสมสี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 เหลืองไปผสมสีแดงเนี่ยมันจะได้เป็นสีส้มนี้ นี่ระบายสีเหลืองนี้ไปก่อน
ไป มาปากเลยมีที่กูที่ยาด้วย มัก ใครจะมีที่ยาที่ที่ยารับรองมีขึ้นไปมันเองประชามาฉีดนะ
โอเคประมาณนี้ต่อไป เอาเอาสีเหลืองไปผสมกับสีดำ
อืม ไม่รู้
มันจะได้เป็นเหลืองดำ นี่
อืม
ขวามือก็เป็นสีดำ
เออเดี๋ยวคนนี้จะได้ อายุก็ขึ้นไปก็เลยไม่ใช่ว่าขึ้นขึ้นไม่ใช่มันกันแล้ว รู้จักอะไรอะไรชื่อนะ ให้ไปเจงก็ไปคุยกินนะ
โอเค
เป็นดอก ฟ้าก็เช่น
ไง
บ้านผมไปเลยว่า ต้องว่า
มันเลย เดี๋ยวนี้ปัดนึง
เดี๋ยวน้ำมันเอ๊ะเสร็จต้องบอก
โอเค
มาแล้ว
ต่อไปลูกเหลืองผสมกับแดงจะได้เป็นส้ม
มาเป็นว่าไอ้โจ้โยเลยโจ้
ส้มนี้เนาะ
ไปเจอ
ส้มนี้
เออนี่มันเป็นตัววาน
เหมือนเดิม
พร้อม
ซ้ายมือ ซ้ายมือผสมสีขาวขวามือผสมสีดำ
เรื่อย
ประมาณนี้ลูก ครูขอจบวิดีโอแค่นี้นะเดี๋ยวมันดีดกลับนะส่วนไอ้รายละเอียดนั้นเดี๋ยวครูเอ็มก็ถ่ายรูป ส่งให้ไปดูในไลน์นะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกเขียนชื่อให้เรียบร้อยเวลาส่งงานครูวะบิลลาฮิตอฟิกวะอะลัยฮิสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์